สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งขั้นตอนและวิธีการเก็บเมล่อนนะครับเนาะ ว่าของทางฟาร์มเพิ่นมีการเก็บ แล้วก็มีวิธีการเก็บแบบใดนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายขั้นตอนของแต่ละขั้นตอนของแต่ละสายพันธุ์นะครับ ในการเก็บนะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องมาทำความรู้จักสายพันธุ์เมล่อนนี้ก่อนครับ สายพันธุ์นี้สิ่งที่ผมตัดอยู่ตอนนี้จะเป็นลักษณะผลลูกเป็นลูกกลมนะครับ ผลลูกเป็นลูกกลม แล้วที่นี่ก็ข้างในครับ ลักษณะข้างในจะเป็นสีขาวนะครับ เนื้อข้างในจะเป็นสีขาว ลักษณะสายพันธุ์นี้จะมีรสชาติหวานนะครับ หอมนะครับ มีกลิ่นหอมหวาน เดี๋ยวไปดูขั้นตอนและวิธีการเก็บกันเลยครับผม ครับ สำหรับผลเมล่อนที่พร้อมเก็บนะครับ จะมีลักษณะเป็นสีเหลืองนะครับ เหลืองเขียวนิดนึง